Good morning Luang Prabang สบายดีหลวงพระบาง สิย่างไปกินข้าวปุ้นอยู่นี่เด้ พักอยู่โรงแรมบ่ได้มีอาหารเช้าเนาะ ประหยัดเงิน ย่างไปกินเอาอยู่นี่แหละข้าวปุ้นแซ่บๆเนี่ย Ready for breakfast เตรียมกินอาหารเช้าแล้ว อยู่นี่ร้านข้าวปุ้นนี่แซ่บอยู่ใกล้ๆบ่อนเราพัก Ready for breakfast. I'm eating um, at this noodle shop. Uh, it's very close to where I'm staying. Good morning. Breakfast in Luang Prabang is uh, just a few meters across the street from Villa Santi Hotel. อาหารเช้าเด้ออยู่หลวงพระบาง มีบ่แม่นข้าวปุ้นโอ้ภาษาลาวบ่ถูกข้าวปุ้นน้ำกะทิเด้ๆๆสาวนะ อัดปากต้านไวรัสมันไผก็ได้เนาะเฮาก็คือกันวะ <laughs> ขอบใจ ช่วย ช่วยปากใหญ่ คันบ่ฮู้ว่าไผอยู่ไสนี่มาโรงเรียนนี่โรงเรียนหยังเกาะลืม มาละโรงเรียนหลวงพระบางแล้วก็ แล้วก็วิลล่าสันติโรงแรมอยู่นี่ มาแต่เช้าเด้อมาบ่ทันบ่ได้กินไดแล้วก็ ร้านตำหนักลาว กินข้าวก่อน I'm ready for breakfast. It's khaopoon for breakfast this morning. พร้อมแล้วได้กินอาหารนะ ข้าวปุ้นน้ำกะทิ สามปีแล้วบ่ได้กินมาแต่ไทยปีสองพันสิบเจ็ด อยู่ทางหน้า ตรงกันข้ามกับวิลล่าสันติ อันนี้ตำหนักลาว วิลล่าสันติ มาเด้อคันไผบ่ฮู้นะร้านข้าวปุ้นน่ะแซ่บที่สุดอยู่นี่นะ